ไปอัปเดตกันดีกว่าค่ะว่ากระเป๋า Dior มีรุ่นไหนออกใหม่แล้วน่าสนใจกันบ้างที่สำคัญราคาในยุโรปเท่าไหร่ค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้จะพาไปอัปเดตราคาแล้วก็กระเป๋ารุ่นใหม่ๆในแบรนด์ Christian Dior กันนะคะ ไปดูกันว่ามีรุ่นไหนออกใหม่บ้าง สีอะไรมีความพิเศษอย่างไร แล้วก็น่าตำหรือเปล่าค่ะ ไปกันเลยที่ใบแรกค่ะ Hola สำหรับใบแรกที่โมสพามาดูกันค่ะ จะเป็นกระเป๋า Book Tote ค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็รู้จัก Dior Book Tote กันอยู่แล้วเนาะซึ่งเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ถือใส่ของได้จุมากๆนะใครที่เป็นเหมือนแบบบ้าหอบฟางนะคะยายเพิงอะไรเงี้ยแนะนำว่าใบเนี้ยต้องมีไว้เลยนะเขามีประวัติมีที่มาเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวโมสเล่าให้ฟังก็คือ คนที่ออกแบบกระเป๋าใบนี้ก็คือดีไซเนอร์คนปัจจุบันของ Dior นี่เองก็คือมาเฮกราเซียนะคะมาเฮกราเซียเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก แล้วก็เวลาเดินทางไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเธอก็จะพกหนังสือของเธอไปกับเธอทุกที่นะไปอ่านบนเครื่องบ้าง เวลาแบบไปพักผ่อนอะไรอย่างงี้ก็จะมีหนังสือไปอ่านเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือเธออยากได้กระเป๋าอะซึ่งตัวเธอเองอะมีความหลงใหลในงานที่เป็นเหมือนแบบงานปักงานถัก embroidery อะไรอย่างเงี้ยเธอชอบมากๆเธอก็เลยอยากได้กระเป๋าสักใบหนึ่งมาใส่หนังสือของเธอโดยมีข้อแม้ว่าอยากให้มันเป็นกระเป๋าที่เป็นงานปักทั้งใบย้ำว่าทั้งใบนะทุกคน แต่หาไม่ได้ค่ะไม่มีแบรนด์ไหนทำเลย ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นดีไซเนอร์อยู่แล้วเนาะก็เลยออกแบบกระเป๋าขึ้นมาเลยหนึ่งใบเอาไว้สำหรับใส่หนังสือโดยเฉพาะ แล้วก็เป็นแบบปักทั้งใบนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมใบนี้ถึงมีชื่อว่า Book Tote นั่นเองค่ะ Hola ซึ่งล่าสุดนะคะก็ออกมาในรุ่นของ Constellation ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะมาเฮกราเซียค่ะก็ไป collab กับศิลปินชาวโรมันก็คือคุณเปียโตรรูโฟนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของดวงดาวนะคะพวกราศีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะชอบในรุ่นนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องนี้เนี่ยก็จะชอบกระเป๋าใบนี้แน่นอนเลย ซึ่งเนี่ยพอเข้าไปซูมดูใกล้ๆค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าลายด้านหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรืออะไรต่างๆนะคะก็จะเป็นลายที่ออกแบบร่วมกันนะคะกับ artist ชาวโรมันค่ะกับมาเฮกราเซียนะคะแล้วก็จะเน้นการออกแบบในเรื่องของอิงพวกดวงดาวอะไรต่างๆเห็นไหมเจ้าตัวกิ่งไม้อะไรต่างๆพวกนี้ค่ะก็ยังทำให้มันเหมือนเป็นลายต่อจุดกันเป็นกลุ่มดาวเออการทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่ Dior ตัดสินใจทำหรือว่าออกแบบในเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวโชคชะตาราศีอะไรพวกนี้ถ้าคุณเป็นแฟนของแบรนด์ Dior เนี่ยคุณน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่า Dior เนี่ยเป็นสายมูแบบมูขั้นสุดอะทุกคนด้วยความที่ตัวของคุณคริสเตียน Dior เองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของโชคชะตาราศีมากๆก่อนที่จะมาก่อตั้งเป็นแบรนด์ Dior ได้เนี่ยก็มีเรื่องราวมากมายว่าก่อนที่จะไปเซ็นสัญญาเนี่ยเขากำลังชั่งใจว่าจะไปเซ็นสัญญากับ Dior เนี่ยเขาจะเปิดดีไหมจะเซ็นสัญญากับที่ที่นี้ดีหรือเปล่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะคะจนกระทั่งเดินไปเนี่ยคุณคริสเตียน Dior เดินไประหว่างทางมีหมอดูมาทักมั่งล่ะเดินไปเท้าเนี่ยไปเหยียบเอาดาวมั่งล่ะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ plate ดาวอะถ้าคุณเคยซื้อของ Dior จะเห็นว่าดาวที่เขาห้อยมากับตัวถุงอะค่ะเอออันนั้นจะเป็นลักษณะที่ดาวที่คุณคริสเตียน Dior เหยียบทำให้เป็นสัญลักษณ์ว่าโอเคเขาตัดสินใจว่าเขาจะมุ่งไปในทางนี้เขาจะเปิดช็อปที่นี่เป็นอีกหนึ่งส่วนค่ะที่ทำให้คุณคริสเตียน Dior รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเป็นโชคชะตาที่เขาพยายามจะมาบอกเรานะว่านี่คือสิ่งที่เราต้องทำนี่คือก้าวที่ยิ่งใหญ่ของเราอะไรแบบนี้นะทำให้อันนี้เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่ออกมาสะท้อนความเป็นตัวตนความเป็นแบรนด์ของ Dior ได้ดีมากๆค่ะสำหรับใบนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ยูโรนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นไซส์เล็กค่ะทุกคนไปเราไปดูกันที่ใบต่อไปนะคะ Hola สำหรับใบต่อไปค่ะจะเป็นนี่เลยค่ะ Lady Dior My เอ บี ซี Dior นะคะทำไมถึงชื่อว่า My เอ บี ซี Dior ค่ะทุกคนก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัวสายตรงนี้นะคะเห็นไหมคุณสามารถเลือกใส่ตัวอักษรนะคะได้ถึงสามตัวอักษรอันนี้จะเป็นแบบลักษณะที่ฟรีนะคะสามารถซื้อกระเป๋าปุ๊บเลือกได้เลยค่ะสามตัวอักษรฟรีมากับกระเป๋าเลยถ้าเกิดว่าใครอยากได้เพิ่มเนี่ยสามารถทำได้ค่ะก็คือซื้อเพิ่มได้นั่นเองตัวนี้ออกใหม่พิเศษอย่างไรบ้างค่ะวัสดุของกระเป๋าเนี่ยจะเป็นหนังลูกแกะเหมือนเดิมค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าใบนี้เนี่ยมีความพิเศษนะคะก็คือเขาทำเป็นในวัสดุของตัวที่เป็นเคลือบรูทีเนียมนะคะเคลือบรูทีเนียมก็คือการเอาไปชุบรูทีเนียมให้สีมันดูออกมาเป็นแบบคล้ายๆกับสีลมควันค่ะทุกคนก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งออกมาใหม่แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะเจ้าตัวอะไหล่ที่มันเป็นแบบตัวอักษรอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีไม่ครบ A ถึง Z หรอกค่ะน้อยมากที่จะมีแบบว่าตัวอักษรครบ A ถึง Z เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอกระเป๋าที่คุณชอบแล้วก็มีตัวอักษรมีสัญลักษณ์ที่คุณอยากได้ครบทั้งสามตัวซื้อเลยค่ะถ้าเจอกระเป๋าที่ชอบนะคะตัวอักษรที่ใช่จัดเลยค่ะนั่นเป็นเพราะว่ากระเป๋ากับคุณเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องพบกันแล้วนะคะเป็นพรหมลิขิตค่ะทุกคนทีนี้เดี๋ยวจะมาลองใส่ตัวอักษรให้ดูกันใครที่ยังไม่ทราบนะคุณสามารถลองใส่ตัวอักษรในเว็บได้เลยอ่ะเดี๋ยวมันจะเลือกคำว่า C นะคะอ่ะ A M อ่ะเลือกได้สามตัวนะคะ Cam Cam คืออะไร Catzilla Most ค่ะทุกคนก็เลือกได้สามตัวแบบนี้ใครที่อยากได้เพิ่มนะคะคุณอาจจะต้องซื้อเพิ่มนะคะราคาตอนนี้เนี่ยเพิ่มอยู่ที่ตัวอักษรละห้าสิบยูโรค่ะทุกคนไม่มีไซส์นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพูดว่า Lady Dior My เอ บี ซี Dior มีแค่ไซส์เดียวค่ะก็คือไซส์ที่เป็นไซส์เล็กเออถ้าเทียบว่าเป็นไซส์เล็กกลางใหญ่ก็เป็นไซส์เล็กนะคะอ่ะเราไปดูกันที่ชิ้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ Hola ชิ้นต่อไปก็คือกรีดมากเพิ่งออกมาแล้วก็เป็นกระแสนะคะเห็นเยอะมากคือใครที่ชอบ Dior เนี่ยต้องตามเลยตัวเนี้ยเพราะว่ามันน่ารักนะคะคือบอกได้เลยว่ามันใช้งานไม่ได้หรอกแต่ว่ามันดีต่อใจอะทุกคนก็คือ Dior นะคะที่เป็นไซส์ Micro Lady Dior ค่ะทุกคนตัวนี้ออกมาหลายสีมากๆเลยค่ะสีชมพูนะคะสีฟ้าสีเขียวสีดำนะคะก็เลือกได้เลยจะเห็นว่านางแบบเนี่ยเขาสะพายมีทั้งแบบที่เป็นแบบสะพายไหล่ได้ใช่ไหมถือเป็น top handle ก็ได้หรือว่าเอามาคาดเอวแบบนี้เก๋ๆเนาะมันน่ารักอะทุกคน charm ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีทองอ่อนนะคะสีแชมเปญตัวสายสามารถปรับระดับได้นะคะอยากให้มันสั้นอยากให้มันยาวก็ปรับได้เลยทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่มีกระเป๋า Dior หรือว่ามีกระเป๋าอะไรต่างๆที่มันเป็นอะไหล่ที่เป็นสีทองสีอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ไปสักพักนึงมันมีรอยขนแมวทุกคนมดไปเจอของอย่างหนึ่งมานี่ เขาบอกว่ามันเป็นผ้าเช็ดรอยขนแมวค่ะ ใครอยากดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวโมสเอามารีวิวให้ดู ถ้าเกิดว่าอยากดูค่ะ คอมเมนต์บอกได้เลยที่ใต้คลิปนี้ว่าอยากดู เดี๋ยวโมสจะรีบจัดคลิปมาให้แล้วเดี๋ยวจะแบบเอาไปถูกระเป๋าแบรนด์เนมของตัวเองอะไหล่กระเป๋าแบรนด์เนมของตัวเองให้ดูกันจะจะนะคะ แบบว่าเสี่ยงตายให้ดูเลยว่าใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ทุกคนก็จะได้แบบเอาไปทำตามกัน กระเป๋าจะได้แบบสวยปิ้งเหมือนใหม่นะ ทีเนี้ยเรากลับมาที่กระเป๋ากันดีกว่านอกเรื่องเก่งมากนะ ใบนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย ยูโรค่ะ ชิ้นต่อไปนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ไมโครเหมือนกัน แต่ว่าเป็นในไมโครในรุ่นของ Dior Caro นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือน่ารักอีกเหมือนกัน มันใส่อะไรไม่ได้หรอกคนใส่มือถือยังไม่ได้เลยเข้าใจไหมแต่ว่ามีความน่ารักมีความแบบ iconic ค่ะ ก็คือซึ่งตัวเปิดปิดด้านหน้า ซี ดี ตัวนี้นะคะเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากขวดน้ำหอมของ Dior นั่นเอง จะเห็นว่าลักษณะของสายเนี่ยก็มีความพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเขียนตัว ซี ดี เนี่ยทั้งเส้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวโซ่ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้เผื่อว่าใครอยากจะถือเป็นคลัชเล็กๆนะคะเอาไว้ออกงานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังของใบนี้ค่ะจะสลักคำว่า Tranchemontagne นะคะก็คือตัวชื่อของช็อป Dior นะคะที่ปารีสซึ่งเป็นช็อปที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นช็อปตำนานของ Dior นั่นเองค่ะ สนนราคาของใบนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ยูโรค่ะ และใบต่อไปที่ออกใหม่นะคะก็ยังอยู่ในรุ่นของ Tranchemontagne นะคะแต่ว่าเป็น Tranchemontagne ที่เป็นสีใหม่แบบใหม่นะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยนี่หลายๆคนก็จะเห็นว่ามันแซ่บมากเนอะลายเสืออะไรเงี้ยวัสดุของใบนี้ค่ะก็จะเป็นวัสดุหนังลูกวัวที่แต่งด้วยขนม้านั่นเองค่ะทำให้เวลาที่จับแล้วก็ลูบลงไปเนี่ยคุณจะมี texture ของความเป็นแบบเส้นขนนะคะให้มันดูมีความพิเศษเนี่ยไม่ได้แบบจับลงไปแล้วเป็นหนังเรียบๆนะวิธีการเปิดปิดค่ะทุกคนเราก็จะคลิกเนี่ยเจ้าตัวด้านล่างตรงนี้นะคะกดคลิกเข้าไปฟึบนะคะแล้วเจ้าตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะเปิดเด้งออกมาแบบนี้เลยค่ะด้านในของกระเป๋าค่ะก็จะมีช่องโล่งๆหนึ่งช่องนะคะแล้วก็มีตัวซิปด้านหลังตัวนี้นะคะเอาไว้ให้ใส่พวกแบบการ์ดบัตรเครดิตอะไรต่างๆที่เราต้องการให้มันมีความปลอดภัยค่ะทุกคนราคาใบนี้ก็อยู่ที่ สามพันสามร้อย ยูโรค่ะใครที่เป็นแบบว่าสายแฟร์อยากได้แบบความแซ่บนะคะกระเป๋าที่ถือแล้วแบบ statement piece ถือแล้วแบบว่า stand out ออกมาค่ะก็ใบนี้แนะนำเลยค่ะ ส่วนใบต่อมาที่อยากพูดถึงนะคะก็คือกระเป๋า Lady Dior อีกเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็น Lady Dior ที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะแล้วก็ทำการไล่สีเป็น ombre ค่ะทุกคนใบนี้ก็คือ Lady Dior My เอ บี ซี Dior อีกเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าความพิเศษก็คือจะเห็นว่าสีเอยอะไรเอยเนี่ยเขามีความไล่สีกันนี้จะเป็นสีแบบสีแดง raspberry นะคะแล้วก็ไล่ลงมาให้มันมีความเข้มยิ่งขึ้นแน่นอนว่ายังสามารถเลือกตัวเบจนะคะได้อีกเช่นเดียวกันค่ะจะเลือกคำว่า Dior เลือกเป็นชื่อ เอ บี ซี อะไรก็สามารถเลือกได้เลยนะทุกคนราคาก็คือ สามพันเก้าร้อย ยูโรค่ะ และใบสุดท้ายค่ะที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ค่ะก็คือ Dior Camp นั่นเองค่ะ Dior Camp เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าที่มีความแบบ unisex นะคะสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ใบนี้จะเป็นวัสดุของหนังลูกวัวค่ะทุกคน ใครที่ชอบกระเป๋าที่จุเยอะๆ เท่ๆนะ ใบนี้แนะนำเลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการปั๊มนะคะลงที่หนังเลยก็คือเป็นคำว่า Christian Dior เลยค่ะทุกคน หนังเนี่ยจะเป็นหนังแบบ grain ค่ะ ก็คือเป็นหนังที่ไม่เรียบนะคะ เป็นหนังที่ยังคงเห็นลายของหนังอยู่ เวลาที่สะพายออกมาแล้วนะคะ เป็น cross body ก็จะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะคะ สามารถสะพายได้ทั้งแบบ cross body นะคะสะพายได้ทั้งแบบ shoulder bag นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะปรับให้มันสายสั้นเนี่ยสะพายให้มันดูสั้นๆ เท่ๆ เก๋ๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะทุกคน ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ยูโรค่ะโมสว่ามันเป็นราคาที่ดีเลยนะสำหรับกระเป๋า Dior ที่เป็นหนังนะคะใช้ได้เป็น everyday bag ค่ะจุมากๆ แล้วก็วัสดุเนี่ยดีมากๆค่ะ Hola โอเค วันนี้เนี่ยก็มาอัปเดตกันประมาณนี้ ใครอยากให้โมสอัปเดตกระเป๋าที่ออกใหม่ของแบรนด์อื่นๆอีก บอกมาได้เลยค่ะ อยากให้โมสไปอัปเดตแบรนด์ไหนนะ เดี๋ยวโมสจัดให้แน่นอนแบรนด์ไหนที่ถูกขอเยอะที่สุดรอชมกันได้เร็วๆนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวสารอัปเดตนะคะ อะไรออกใหม่ อะไรตกรุ่น อะไรเพิ่งมานะคะ ก็สามารถกดติดตามช่อง Catzilla Most ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าคุณดูผ่านทาง YouTube ค่ะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ หรือว่าถ้าคุณดูผ่านทาง Facebook ค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าแท็กเพื่อนที่ชอบ Dior เหมือนกันเนี่ยมาชมก็ได้เผื่อว่าจะได้ป้ายยาเพื่อนอย่าไปเสียเงินคนเดียวค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า Most Up คลิปนะคะทุกๆ สัปดาห์เลย ถ้าไม่อยากพลาดค่ะ เรามาเจอกันได้ที่ช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่รับชมกันใครที่ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้นะคะ Most ต้องขอขอบพระคุณมากๆ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ช่องของ Most เนี่ยเติบโต แล้วคุณเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่ช่วยทำให้ช่อง แล้วก็ตัว Most เองเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย adios.